ทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันผมไม่ได้มาตกนานแล้วครับ ไม่ว่างแล้วก็ทำงานด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เจอ มาตกสักพักนะมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ เดี๋ยวลองมาตกครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ หมายนี้มันก็ค่อนข้างจะมีแหน่เยอะครับ เดี๋ยวใช้กบยางลากดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้โห หลุด โอ้โห หลุดไปแล้วครับผม หาเอ้ย อือฮึ ตัดไม่จริงอ่ะ ครับนานาครับวันนี้ก็ขอปิดแค่นี้ก่อนครับ มีกัดอยู่สองทีครับ แต่มันก็ไม่ได้ตัวครับ มันพลาดครับ ปลาตรงนี้ครับที่ผมมาตกเนี่ยมันเยอะครับ มันเยอะมากเลย แต่มันมีคนมาตีเยอะครับ พวกเพื่อนๆนักตกปลาเขามาตกกันเยอะครับ ผมก็เลยตกมันก็ไม่กินครับ ตื้ออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงได้ครับ มันก็ไม่กินครับ มันก็ เหยื่อทุกชนิดมันก็ยากครับ มันก็มีกัดเหยื่อผมไปสองทีเองครับแล้วก็ไม่อยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับก็วันนี้สวัสดีครับ